มีจากร้านค้าเงียบๆเนาะแล้วเราได้รับแจกพยัญท้าวเวสสุวรรณของวัดยายร่มเนี่ยเจ้าแห่งทรัพย์รวยอู้ฟู่เนี่ย ไปเนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะมีลูกค้า ที่ร้านค่อนข้างที่จะมากแล้วก็มีการโทรศัพท์มาขอว่าขอบูชาได้ไหมอะไรเงี้ยแต่นี้แต่ก่อนนี้เราก็บอกว่านโยบายเราคือเราให้ฟรีมีความประสงค์เนี่ยที่มีคนอยากได้เนี่ยจำนวน ผมให้แล้วกัน10 ผืน
อ่า
ให้10 ผืนแก่บุคคลที่อยากได้ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณไปติดที่ร้านแล้วก็
อ่า ท้าวเวสพระยันท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นของที่วัดยายร่มใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับ
คือปลุกเสกที่นี่
ใช่ครับ
เป็นรุ่นไหนครับเป็นรุ่นพร้อมกับ
เป็นรุ่นพร้อม
เททอง
ที่เป็นรุ่นที่ตอนที่เราเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อพุ่มตอนวันที่19 มกราคม 2563 เนี่ย
ปีที่แล้ว
ปีนี้ต้นปี
ปีต้นมีต้นปี
ใช่เพราะเราทำมาแจกเนื่องในอายุวัฒนมงคล68 ปีของท่านพระครูโสภิตวิทยาธร
อ้าว แล้วสมเด็จรุ่นฐานหลวงพ่อล่ะ
สมเด็จรุ่นฐานเนี่ยเราสร้างในปี 2562 เพราะเราสร้างตอนที่เราทำสร้างฐานหลวงพ่อพุ่ม
อ๋อ มีมวลสารอะไรบ้าง
มีมวลสารก็คือมวลสารเดิมก็คือ เนื้อทองทั้งหมดของหลวงพ่อพุ่มเนี่ย
โอ้
แล้วก็มีของผงวัดระฆังบางขุนพรหมที่ท่านพระครูโสภิตวิทยาธรเนี่ยท่านได้รับมอบมาจากวัดใหม่มาตรสหรือวัดบางขุนพรหมเก่า
อ๋อ
โดยท่านพระมหาบุญเทียมเนี่ยซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยท่านได้มอบมวลสารไว้ให้ท่านพระครูโสภิตบุญญาธรเนี่ยโดยซึ่งท่านพระครูโสภิตบุญญาธรแล้วก็ผมเนี่ยได้ไปรับมอบที่วัดใหม่มาตรสหรือวัดบางขุนพรหมเก่าที่
เทเวศ
เทเวศก็
มันหมายถึงว่าพระสมเด็จ รุ่นฐาน หลวงพ่อพุ่มเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
ก็มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อพุ่ม200 ปีหรือมากกว่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับที่เป็นทองคำที่เป็นทองที่เป็นคนมาปิด
แล้วก็มี ใช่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 
แล้วก็ยังมีมวลสาร ผง พระสมเด็จ
พระสมเด็จบางขุนพรหมใช่ครับเพราะว่าท่านพระมหาบุญเทียมเนี่ย
โอ้บางขุนพรหม อ๋อ
ซึ่งท่านก็มรณภาพลงไปแล้วเนาะ
ครับ
ซึ่งท่านเป็นสหธรรมิกกับท่านพระครูโสภิตวิญญาธรท่านก็เลยมอบมวลสารเพื่อมาให้จะสร้างพระผ
อ๋อ โอ
ง
้
ฐานพ่อพุ่ม
พระผงรุ่นฐานหลวงพ่อพุ่ม
ใช่
ไม่มีให้จำหน่าย
จำหน่ายไม่มีครับเพราะเราแจกเมื่อตอนที่อายุวัฒนมงคล68 ปีของท่านพระครูโสภิตวิญญาธร
อ๋อ
แล้วก็ มอบแก่ผู้ที่เป็นเจ้าภาพตั้งฐานหลวงพ่อพุ่ม เพราะเมื่อก่อนเนี้ยเราได้เปิดกองบุญกองการกุศลเนาะว่าใครที่ร่วมเป็นเจ้าภาพตั้งแต่ 5,000 บาทเนี่ยสร้างฐานหลวงพ่อพุ่มตั้งแต่ 5,000 บาทไปเนี่ยเราจะมอบพระผงหลวงพ่อพุ่มให้เป็นที่ระลึก
อ๋อ
ซึ่งเราก็ได้ให้เจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะ ก็ น่าจะครบตามจำนวนแล้วหรือผู้ที่เป็นเจ้าภาพที่ยังไม่ได้เนี่ยถ้าได้ฟังแล้วก็ มาแจ้งความว่าเคยเป็นเจ้าภาพรับเป็นเจ้าภาพไว้เพราะชื่อมันมีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดก็มีอยู่ในกรุงเทพก็มีเนี่ย มาให้ความจำนงว่าขอเป็นเจ้าภาพ 5,000 บาท แต่ก็ไม่สามารถมารับพระได้เนี่ยแล้วแจ้งชื่อมาแล้วหรือโทรมาที่ 024279518 0892331136 หรือโทรมาหาผมก็ 0845515909 แจ้งว่าท่านมีชื่อในการเป็นเจ้าภาพหล่อฐานหลวงพ่อพุ่มเนี่ยแล้วผมจะจัดส่งไปให้
พี่โป้งเมื่ออายุวัฒนมงคลที่ผ่านมา
ครับ
หลวงพ่อมนัสเนี่ย
ครับ
พระครูโสภิตเนี่ยได้แจกด้วย
ใช่ครับท่านได้แจกในนั้นก็คือจะมีพระยันท้าวเวสสุวรรณหนึ่งผืนแล้วก็มีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังรัชกาลที่5รุ่น111 ปีไกลบ้านเนี่ย1องค์มีฐานมีสมเด็จฐานหลวงพ่อพุ่ม1องค์แล้วก็มี กระดาษนะกระดาษ
คาถา
คาถาก็เท่ากับมี4ชิ้นใน1ถุงแจกเนื่องในอายุวัฒนมงคล68 ปีของท่านพระครูโสภิตบุญญาธรเนี่ย
แต่นี้คนอยากได้ตอนนี้หรือว่าทำบุญก็ได้มีไหม
คือตอนนี้ถ้าถามว่ามีไหมก็ยังจะพอมีหลงๆนะต้องบอกว่าหลงๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราแจกไปทั้งหมด
มาวัดได้ไหมมาวัดมาจะมีไหม
1,000ชุด มาวัดจะมีไหม
มาคุยกับพี่โป้งบ้างอยากจะมาหล่อท้าวเวสสุวรรณ
ถ้ามาเยี่ยมชมวัดแล้วมาเริ่มมาแจ้งความประสงค์เนี่ย ผม เดี๋ยวผมหาให้10ชุดหาให้10ชุดแล้วก็บอกแล้วว่าเป็นของที่แจกเนื่องในอายุวัฒนมงคล68 ปีของท่านพระครูโสภิตบุญญาธร แน่นอน 100% ครับวัฒนมงคล68 ปีของท่านพระครูโสภิตบุญญาธรเนี่ยผมให้สิทธิ์ท่าน10ชุดมารับเองที่วัด
โทรมาหาพี่โป้ง
โดยที่มารับเองนะครับเพราะว่าถ้าจะให้จัดส่งท่านต้องเป็นผู้ออกค่าจัดส่งเพราะว่าบางทีท่านอยู่ไกลเนาะเราก็ไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหนเราจะจัดส่งให้ท่านก็เราก็มี
ใช่ ใช่ใช่
ค่าจัดส่งเนาะแต่ว่าพระเราให้ฟรีแน่นอนลึกอ่ะใช่แล้วถ้าท่านอันนี้ต้องบอกกันว่า
เอา สิมงคลเป็นกำลังใจกัน
ถ้าท่านผู้ชมได้ชมรายการ Big Ass อยู่นี้ถ้าเกิดว่าท่านอยากร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณสูง2 เมตร 77 เซนติเมตรเนี่ย ในวันพุธที่ 12 สิงหาคม 2563 เนี่ยในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยถ้าท่าน ได้ชมรายการแล้วอยากจะรับเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็ติดต่อขอรับเป็นเจ้าภาพ ได้ที่ท่านพระครูโสภิตบุญญาธรหรือหลวงพ่อมนัส จันทุปโมเนี่ยหรือผม ก็ได้แล้วก็โทรมาหรือจะมาสอบถามที่วัดเนี่ยแต่ท่านเป็นเจ้าภาพตั้งแต่ 10,000 บาทเนี่ยท่านจะได้รับท้าวเวสสุวรรณสูงประมาณ15 นิ้ว1องค์พร้อมสลักชื่อท่าน1ครอบครัวไว้ที่ฐาน เพื่อเป็นอนุสรณ์ ให้ แก่ท่านว่าท่านได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณ เพราะว่า และท่านก็จะได้มาเห็นพระว่าท้าวเวสสุวรรณยืนอยู่หน้าโบสถ์